สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับดิฉัน นางสาวจีรนันท์ วงษศรี วันนี้นะคะ ในรายการคมชัดลึกนะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องคุณลักษณะที่พึงประสงค์ แปด ประการ โดยวันนี้นะคะ เรามีแขกรับเชิญคืออาจารย์เกตค่ะ พร้อมแล้วไปพบกับอาจารย์เกตเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่จะได้มาพูดถึงการวัดคุณภาพผู้เรียนโดยใช้คุณลักษณะที่พึงประสงค์ แปด ประการที่ใช้วัดผู้เรียนในปัจจุบันในโรงเรียนนะคะ คุณลักษณะที่พึงประสงค์ แปด ประการนะคะ ที่ใช้วัดผู้เรียนในปัจจุบัน เป็นคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ตามหลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐานปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ ที่นำมาใช้วัดผู้เรียน เราจะมาพูดถึงในส่วนของข้อแรกนะคะ คือชาติศาสตร์กษัตริย์ คือจะวัดจากการรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะ โดยที่จะวัดโดยดูจากการเข้าแถวเคารพธงชาติ การร้องเพลงชาติ การสวดมนต์ หรือการเข้ากิจกรรมสรรเสริญพระบารมีต่างๆนะคะ ในส่วนตัวนะคะ คิดว่าข้อนี้นะคะ ไม่สามารถวัดผู้เรียนได้ค่ะ เนื่องจากเหตุผลที่ผู้เรียนไม่ชอบการเข้าแถวเคารพธงชาติ อาจจะมีหลายสาเหตุคือบางโรงเรียนนะคะ ไม่มีโดมหรือไม่มียิมในการเข้าแถวนักเรียนต้องเข้าแถวตากแดดที่ร้อน และมองว่าในกิจกรรมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี หรือกิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระประจำสัปดาห์นะคะ เป็นกิจกรรมที่โรงเรียนและครูนะคะ บังคับนักเรียนค่ะ นักเรียนไม่ได้เต็มใจเข้าร่วมค่ะ จึงคิดว่าไม่สามารถวัดผู้เรียนได้ ว่าผู้เรียนนั้นมีความตั้งใจหรือมีความอยากจะทำค่ะ ต่อไปนะคะ ส่วนของข้อสองนะคะ คือการซื่อสัตย์สุจริตนะคะ เราก็จะวัดผู้เรียนนะคะจากการส่งงานค่ะ คือครูผู้สอนจะดูจากงานที่นักเรียนส่งมาตรงต่อเวลาหรือไม่ นักเรียนนำงานของผู้อื่นมาเป็นงานของตัวเองหรือไม่ หรือมีการก๊อปปี้คัดลอกงานของคนอื่นมาหรือไม่นะคะ และนักเรียนนะคะสามารถปฏิบัติตนซื่อสัตย์สุจริตต่อตนเองและผู้อื่นหรือไม่ นำของผู้อื่นมาเป็นของตนเองหรือไม่ค่ะ ในข้อนี้นะคะ ในโรงเรียนก็จะวัดจากการสังเกตพฤติกรรมผู้เรียนนะคะ ข้อต่อไปนะคะก็คือข้อสามค่ะ จะวัดการมีวินัยนะคะ ก็จะดูจากการเข้าแถว การเดินแถวของผู้เรียนค่ะ และการแต่งตัวผู้เรียนว่าผู้เรียนมีระเบียบวินัยในตนเองหรือไม่ การ ใส่เสื้อผ้าถูกระเบียบมาโรงเรียน ตัดผมที่ถูกระเบียบ ในส่วนตัวนะคะ คิดว่าการที่นักเรียนแต่งตัวถูกระเบียบและตัดผมตามที่โรงเรียนกำหนดมันดูน่ารักดีค่ะ เพราะว่ามันดูเหมือนแบบไม่ใช่เด็กตัดอ้อยหรืออะไรเงี้ย ยังดูเป็นนักเรียนที่น่ารัก ในส่วนตัวคิดว่าการตัดผมตามกฎระเบียบเป็นสิ่งที่ดีค่ะ และการปฏิบัติตามกฎของโรงเรียนนะคะ อย่างเช่นบางโรงเรียนนะคะ ถ้านักเรียนที่นำรถมอเตอร์ไซค์ไปโรงเรียนนะคะ จะต้องใส่ตั้งแต่โรงจอดรถออกมาถึงหน้าโรงเรียนค่ะ เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุ แบบชนเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือชนนักเรียนภายในโรงเรียนค่ะ และเป็นความระเบียบเรียบร้อยค่ะ ส่วนข้อต่อไปนะคะ ความใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะคะ ก็จะวัดผู้เรียนนะคะ ได้จากการทำงานภายในห้องเรียนว่าผู้เรียนนั้นมีความกระตือรือร้นที่จะทำงานหรือมีความอยากรู้อยากเห็น ในวิชาที่สอนมีการไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมหรือไม่ โดยจะสังเกตวัดได้จากการเข้าห้องสมุดหรือการที่นักเรียนทำงานมาส่งนะคะ คือครูผู้สอนจะรู้เลยว่าความรู้ที่สอนไปนักเรียนนั้นสนใจหรือกลับไปทบทวนหาความรู้เพิ่มเติมหรือไม่ และเวลาที่แบบมีจัดกิจกรรม พาข้างนอกมาให้ความรู้นะคะ ก็จะสังเกตได้จากนักเรียนมีความที่สนใจฟังหรืออะไรหรือไม่ค่ะ สิ่งที่ใช้วัดผู้เรียนในข้อต่อไปนะคะ คืออยู่อย่างพอเพียงค่ะ ข้อนี้นะคะ โรงเรียนก็จะวัดผู้เรียนจากการใช้จ่าย การใช้ของอุปกรณ์การเรียนอะไรเงี้ยค่ะ แต่ข้อนี้นะคะอาจจะวัดผู้เรียนได้ไม่หมด ซึ่งผู้ผู้สอนอาจจะดูผู้เรียนจากการแบบห่อข้าวไปโรงเรียน คือเด็กที่ประหยัดเงินหรืออะไรนะคะ หรือการประหยัดอดออมใช้เงินน้อย เป็นเด็กที่พอเพียง แต่อาจจะไม่ใช่ค่ะ บางเด็กนักเรียนบางคนนะคะ อาจจะประหยัดเงินส่วนที่นำไปโรงเรียนนะคะ เพื่อกลับมาเติมเกม เติมเน็ตนะคะ อย่างที่เคยเห็นมาก็คือหลานไปโรงเรียน ไม่ใช้เงินเลย เพื่อที่จะนำเงินที่ผู้ปกครองให้นะคะนำกลับมาเติมเกม เติมตัวละครในเกมค่ะ คืออย่างนี้ก็จะวัดไม่ได้ว่าผู้เรียนอยู่อย่างพอเพียงและประหยัดอดออมหรือไม่นะคะ ส่วนข้อต่อไปนะคะคือความมุ่งมั่นในการทำงานนะคะ ก็จะวัดและสังเกตผู้เรียนได้จากการทำงานภายในห้องเรียนหรือการทำกิจกรรมนะคะ ว่าผู้เรียนมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติหรือไม่นะคะ ส่วนข้อนี้ก็สามารถวัดผู้เรียนได้จากโรงเรียนนะคะ หรืออาจจะเป็นการออกมาสำรวจการหรือการเยี่ยมบ้านนะคะ แล้วสอบถามผู้ปกครองนะคะว่า เด็กนักเรียนกลับมาบ้าน มีการช่วยเหลือผู้ปกครองอย่างไรบ้าง ทำงานบ้านไหม หรือว่าการปฏิบัติตนที่บ้านของผู้เรียนเป็นอย่างไรค่ะ ต่อไปนะคะเป็นข้อของรักความเป็นไทยนะคะ เราจะไม่สามารถวัดเด็กหรือวัดคุณภาพข้อนี้ได้จากการแต่งกายค่ะ ว่าเด็กที่แต่งชุดไทยมาเรียนหรือแต่งชุดไทยเวลาที่มีวันสำคัญนะคะ จะรักความเป็นไทยนะคะ เพราะเนื่องจากช่วงนี้นะคะ เด็กส่วนใหญ่ก็จะชอบแต่งตามแต่งตัวตามวัยรุ่นหรือเน็ตไอดอลที่เขาชอบนะคะ การรักความเป็นไทย ในโรงเรียนส่วนใหญ่ก็จะวัดจากการแต่งกาย การเข้าร่วมประเพณีต่างๆ ที่ทางหมู่บ้านจัดแล้วให้โรงเรียนไปร่วม เช่นทำกระทงถวายวัด ก็จะดู ครูก็จะประเมินผู้เรียนว่าผู้เรียนเข้ากิจกรรมครบไหม หรือว่าทำกระทงส่งไหม บังคับเด็กทำกระทงคนละอันนะคะ แต่ว่าในข้อนี้นะคะ ไม่สามารถวัดได้ค่ะ ส่วนในข้อสุดท้ายนะคะ คือมีจิตสาธารณะ เป็นข้อที่วัดผู้เรียนจากการทำกิจกรรมนะคะ คือก็จะดูว่าผู้เรียนมีความให้ความร่วมมือไหม เห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน ไม่เห็นแก่ตัวนะคะ คือช่วยงานเพื่อนช่วยงานแบบเวลาโรงเรียนมีกิจกรรมไปวัดก็ทำความสะอาด หรือว่าจะสอบถามจากผู้ปกครองนะคะ จากการไปเยี่ยมบ้านว่าที่บ้านนักเรียนได้ช่วยงานผู้ปกครองทำงานหรือไม่ค่ะ ค่ะ จากที่พูดมาทั้ง แปด ข้อนะคะ ในคุณลักษณะที่พึงประสงค์ แปด ประการตามหลักสูตรแกนกลางปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะคะ ในความคิดเห็นส่วนตัวของดิฉันนะคะ นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวค่ะ คือข้อที่ไม่สมควรหรือข้อที่ยังไม่สามารถวัดผู้เรียนได้ตรงจุดจริงๆเลยคือมี สาม ข้อค่ะ ข้อแรกนะคะ คือรักชาติศาสน์กษัตริย์ ข้อสอง คืออยู่อย่างพอเพียง ส่วนข้อสามนะคะ คือรักความเป็นไทยค่ะ และดิฉันนะคะ ก็ได้เกิดแนวคิดใหม่ขึ้นมา ควรจะมี สาม ข้อที่มาทดแทน สาม ข้อนี้ค่ะ ค่ะ ในความส่วนตัวของดิฉันนะคะ ดิฉันคิดว่าข้อที่น่าจะนำมาใช้วัดผู้เรียนในปัจจุบันหรือในอนาคต เพิ่มเติมจากข้อที่กล่าวไปนะคะ ควรจะเป็นข้อการใช้เทคโนโลยีให้ถูกต้องและเหมาะสมนะคะ ก็คือผู้เรียนนะคะ สามารถมีความมีความรู้ในการใช้เทคโนโลยีนะคะ เพราะสมัยนี้นะคะเด็กๆส่วนใหญ่จะเก่งและอยู่กับเทคโนโลยีตลอด เช่น เด็กจะสามารถสร้างโปรแกรมได้หรืออะไรได้นะคะ อย่างแบบเด็กที่สนใจหลานของดิฉันคือ สนใจอยากเป็นสสตรีมเมอร์ค่ะ ก็จะแบบเขาก็จะจดจ่ออยู่กับเรื่องนั้น ศึกษาแม้กระทั่งแบบราคากล้องอะไรเงี้ย เราควรสนับสนุนเด็กและวัดผู้เรียนด้านการใช้เทคโนโลยีนะคะ เพราะว่าเทคโนโลยีนะคะจะอยู่กับคนไทยตลอดไปและจะมีแต่ก้าวหน้าไปเรื่อยๆ ส่วนอีกข้อนะคะคือข้อกตัญญูต่อพ่อแม่ผู้ปกครองและครูบาอาจารย์นะคะ คือสามารถวัดผู้เรียนได้จากผู้เรียนนะคะ จะต้องมีความกตัญญูต่อพ่อแม่เคารพเชื่อฟังครูบาอาจารย์นะคะ ตั้งใจเรียน เป็นเด็กดีของพ่อแม่และครูนะคะ ก็คือปฏิบัติตนดีทั้งที่บ้านและที่โรงเรียนค่ะ ไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่พ่อแม่ผู้ปกครอง เราก็จะวัดผู้เรียนได้จากถ้าที่โรงเรียนนะคะ ก็จะให้ครูสังเกตพฤติกรรมหรือสอบถามกับเพื่อนหรือ ดูพฤติกรรมภายในโรงเรียนนะคะ ถ้าจากที่บ้านก็คือการที่ออกเยี่ยมบ้านค่ะ เราก็จะสอบถามพ่อแม่หรือ คนคนแถวหมู่บ้านนะคะ ข้อนี้นะคะ ผู้เรียนนะคะจะต้องมีความกตัญญูค่ะ เป็นคนดีของประเทศชาติด้วยค่ะ ค่ะและจากอีกข้อนะคะที่จากรักความเป็นไทยนะคะ ก็ควรจะปรับมาใช้เป็น รักษาวัฒนธรรมอันดีงาม และปฏิบัติตนให้อยู่ในความดีงามนะคะ ก็คือเราจะไม่โฟกัสให้ผู้เรียนนะคะ ปฏิบัติตนหรือการแต่งกายค่ะ ให้เพื่อรักษาความเป็นไทย เราแค่จะสังเกตหรือดูพฤติกรรมผู้เรียนว่าผู้เรียนมีความเข้าใจหรือในวัฒนธรรม ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมหรือวัฒนธรรมต่างประเทศนะคะ ก็ให้ผู้เรียนแบบชอบสิ่งไหนก็ให้สนใจในสิ่งนั้น แต่แค่ขอให้ผู้เรียนนะคะ ปฏิบัติตนเป็นคนดีอยู่ในความดีงามของบ้านเมืองประเทศชาติและสังคมนะคะ สามารถอยู่กับสังคมและใช้ชีวิตในปัจจุบันและอนาคตได้อย่างถูกต้อง ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ กับความคิดเห็นส่วนตัวของอาจารย์เกตนะคะ ที่มีต่อคุณลักษณะที่พึงประสงค์ แปด ประการตามหลักสูตรแกนกลางปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ ทางเรานะคะต้องขอขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ สวัสดีค่ะ